ผมตีทันเดอร์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะฮะแล้ววันนี้เนี่ยพี่ตีจะพาทุกท่านนะครับมาชม YAMAHA ครับ YZF R6 รถคันนี้จะบอกก่อนว่าเป็นรถปี 2018 wrap สติกเกอร์มาสวยงามครับและที่สำคัญของแต่งจัดเต็มเนี่ยมูลค่ากว่า 200,000 บาท จะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนนะครับ มาชมครับผมคันนี้ มาดูที่เลขไมล์กันก่อนนะครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมาอยู่ที่ 2112 กิโลเป็นรถใช้มือเดียวนะครับกุญแจเนี่ยให้มาครบ 3 ดอกเลยนะครับดำ2แดง 1มาดูที่หัวโช้คก่อนนะครับไม่มีรอยขันรอยสวิตเลยนะครับเห็นไหมฮะเราได้ของแต่งนี่ครับเป็นกันสะบัดนะครับจาก HyperPro RSC พร้อมขายึดตรงรุ่นเลยนะครับประกับไฟฟ้าเดิมสวยครับตัวหนังสือไม่มีเรือนรางปลอกแฮนด์แต่งจากโดมิโนมือคลัตช์เดิมครับรวมถึงนี่ครับมือเบรกเดิมเช่นเดียวกันนะครับไม่คดไม่งอคันนี้มีการ์ดแฮนด์แต่งจากไลท์เทคมาให้ด้วยประกับคันเร่งครับตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะฮะเห็นไหมครับชุดครอบถังสีเดิมสติ๊กเกอร์เดิมนะครับแล้วนี่ครับมีครอบถังแต่งนะครับเป็นสไตล์สนามเลยเป็นคาร์บอนทั้งใบนี้เลยนะครับและส่วนของฝาปีฝาถังน้ำมันก็เป็นนี่ครับสติ๊กเกอร์คาร์บอนแต่งแท้เช่นเดียวกันนะฮะเบาะนั่งหนังเดิมสวยครับไม่มีขาดไม่มีรูนะครับคันนี้มีฝาครอบเบาะหลังมาให้ด้วยมีเบาะซ้อนไหมเบาะซ้อนก็มีมาให้ด้วยส่วนไฟดิ้งท้ายครับเป็นสีเดิมนะครับและสติ๊กเกอร์สีเขียวเข้ากับลายด้านข้างเลยนะ ด้านหน้าครับได้ชิวหน้าแต่งจาก Zero Gravity นะครับผมแล้วก็นี่ครับกระจกแต่งจาก Lightech กระจกเดิมก็มีมาให้ด้วยนะครับนี่ครับ wrap สติ๊กเกอร์นะครับสีเป็นสีเดิมครับแต่ wrap สติ๊กเกอร์มานะครับนี่ฮะสวยงามครับ มาด้านข้างครับมาพร้อมกับคานหน้าที่เป็นนี่คาร์บอนแท้นะครับโอ้โหโหดมากๆคันนี้ครับ นะบางโคลนหน้าเดิมครับไม่มีแตกร้าวยางด้านหน้านะครับยางหน้าหลังดีกว่าเป็นยางจาก Pirelli Rosso 3นะครับยางสภาพเนี่ยต้องบอกว่าสภาพยางเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณโอ้โห 95% เลยนะครับเกือบเต็มขอบล้อด้านหน้าครับเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆเพราะนี่คือ 20,000 กิโลเมตรแท้ครับแต่ยังไม่เป็นร่องเลยนะฮะแล้วก็นี่ครับ กันล้มล้อหน้าแต่งจาก Evotech นะครับ อันนี้ครับมาพร้อมกับนี่ครับการ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับจาก RNG นะฮะนี่นะครับแล้วก็มี แต่งเช่นเดียวกันนะครับคอท่อเดิมสวยนะครับอกล่างเนี่ยแนบสนิทชิดทุกจุดมาดูด้านข้างบ้าง ชุดสีด้านข้างเป็นสีเดิมนะครับแต่ว่า wrap สติ๊กเกอร์นี่ลาย YAMAHA แบบนี้ครับสวยงามมากๆน็อตเดิมทุกตัวคันนี้มีนะครับกาดเครื่องแต่งจากนี่ครับ GB Racing นะฮะนี่ไม่พอครับมีครอบเฟรมแต่งครับเป็นคาร์บอนแท้นะครับจาก Clever Wolf นะฮะเห็นไหมครับ ไม่พออีกคันนี้มีพักเท้าแต่งนะครับจาก Lightech นะครับเป็นของแท้มาให้ดูและที่สำคัญครับคันนี้เป็นท่อแต่งจาก Akrapovic ของแท้เบิกศูนย์นะครับจัดมาให้แล้วครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไง นะครับขึ้นเร็วลงเร็ว นะครับรอบเครื่องยนต์ต้องบอกว่านิ่งมากๆครับผม มาไม่พอครับนี่ครับบังโคลนหลังแต่งจาก Clever Wolf เช่นเดียวกันนะครับตัวสวิงอาร์มนะครับไม่มีรอยล้มรอยบุบรอยกระแทกด้านข้างเลยครับกันล้มล้อหลังนะครับ แต่งนะฮะนี่จาก Evotech เช่นเดียวกันจานเบรกด้านหลังครับก็บอกว่าเป็นแค่รอยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับขอบล้อหลังเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้ง นะฮะ นี่ครับผมโอ้โหเต็มๆนะครับขออภัยครับเป็นรถโซ่โฟครับขออภัยพี่ตีขออภัยเลยนี่คือโอ้โหตัวใหม่ล่าสุดรถเนื้อยางนี่นิ่มมากๆนะครับสภาพอยู่ที่ 95% เกือบเต็มนะฮะ ไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับเป็นไฟเลี้ยวแต่งแบบ LED นะครับฝังเข้าไปตัว fairing เลยนะครับบั้นท้ายสวยครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนครับอันนี้ครับมา ฝั่งซ้ายยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆอยู่นะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยนะครับ ไม่มีรอยล้มรอยเฉือนสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะฮะนี่ฮะพักเท้าฝั่งซ้ายจาก Lightech ครับผม เห็นไหมครับระบบเกียร์ quick shifter เนี่ยสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ตัวแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มล้มแปะ fairing ฝั่งซ้ายครับดูเลยครับสวยงามครับสติ๊กเกอร์ไม่มีหลุดล่อนนะครับ สภาพสวยเหมือนใหม่แน่นอนครับ 20,000 กิโลเมตรแท้ครับคันนี้ครับนี่นะฮะ ดูนะครับนี่ครับชุดอกล่างนะครับคอท่อสวยครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านหน้าแน่นอนแล้วก็นี่ครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินนะฮะจานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายก็เป็นแค่รอยสัมผัสด้านขวานะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับผม เอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า YAMAHA R6 คันนี้ครับแต่งเต็มแบบนี้ตั้งราคาอยู่ที่ 379,000 บาทครับดาว เริ่มต้นเพียง 49,000 กับของแต่งกว่า 200,000 บาทบอกเลยว่าคันนี้โอ้โหสุดคุ้มเลยนะฮะใครได้ไปโอ้โหไม่ต้องแต่งแล้วฮะเอาไปขี่หล่อได้เลยนะครับแล้วเจอกันครับเรามีให้เลือกประมาณ3คันสำหรับ R6 ตอนนี้ครับใครหาอยู่สำหรับรุ่นนี้ครับเข้ามาครับทันสมัยพระราม 5แล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ